เฮาก็สะอาดสะอ้าน
ค่ะ
เก็บกวาดใบไม้อยู่ไสก็มีแต่ความหอมความเจริญ
ค่ะอืมสาธุค่ะปู่
เฮ็ดได้ตอนมีชีวิตนี่เด้ทุกคนเฮ็ด
ค่ะปู่ขานมัสการนะคะเด้อ
คันบ่เฮ็ดเอาบ่ได้ อ่าเจริญพร
นมัสการค่ะปู่
อืม
ยิ่งทำยิ่งได้เฮ็ดบุญเฮ็ดโลดยิ่งทำยิ่งได้
ค่ะมื้อนี้ก็สิมา ตามโค้งสุดท้ายฝากพ่อแม่พี่น้องค่ะปู่
ของสุดท้าย
ซ่องหาแสนก็ให้ได้น้ำหมู่ได้อปู่
นี่เด้ซองห้าแสน
อ๋อ น่า
ซองห้าแสน
ค่ะ
อันนี้ก็ซองสองซองหกหมื่น
อืมค่ะ
มีหกหมื่นมีหาแสนพร้อมค่ะ
อ่า
อืมครบเสร็จ
ปู่
สรุปโค้งสุดท้ายเลย
เลย ค่ะปู่
เลขออกที่บางกอกคนบอกอยู่สกล เอา
ที่คุณ
เนี่ยเลขดับ
อืม
ดับสนิท
ทั้งล่างทั้งบนมันบ่ปู่
ทั้งล่างทั้งบนไม่มี
บ่มีหนึ่งบ่มีห้าบ่มีแปด
ไม่มีในเลขกำลังวันดับ
อืม
อืม บ่มีหนึ่งบ่มีห้าบ่มีแปด
อืม
อ่า นี่เลขกำลังวัน
อืม
เรียกเรื่องให้เบิ่งสูตรพิชิตความรวย สูตรพิชิตความรวยสูตรนี้ดับ
อืม
แต่ว่าก็มีตัวเด่นให้เลือก เนี่ยสูตรพิชิตความรวย
อืม
เลขดับแล้วก็เลขเลขวิ่งบนล่างเอา
อืม
นี่เขาต้องว่าเลขดับนี่
ค่ะ
เบิ่งเอาวิธีเบิ่งเลขดับนั่น
ค่ะ
บ่แม่นเขาไปขีดอยู่จังซี่เป็นเลขดับบ่แม่น
อืม
นี่เลขดับ
ค่ะ
นี่เลขวิ่ง
ค่ะ
วิ่งของอาจารย์
อืม
เลขกำลังวันตรงกับวันจันทร์
อืม
เลขออกวันจันทร์มีแค่นี้หนึ่งห้าแปดไม่มี
อืม
ดับอัตโนมัติหรือกำลัง
ค่ะ
สูตรพิชิตความรวยศูนย์สามกระดับศูนย์สองกระดับ บ่ดับตะเก้าสองเก้าสามกระดับวิ่งศูนย์บนล่างล่องเก้า สูตรนี้ถึงแม้สิดับแต่ว่ากับเบิ่งอยู่ในกรอบ
ค่ะปู่
กรอบตัวนี้คัดออกมาจากสูตรพิชิตความรวยมันสิออกอยู่แค่สองแถวนี่
ค่ะปู่
เก้าเก้าเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่ศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่อยู่ใน
อยู่ในอยู่ในหกคู่นี่เนาะปู่เนาะ
อยู่ในหกคู่นี่แต่ว่าดับ
อืม
ดับเบิด
อืม
เนี่ยอยู่นี่ดับเบิดนี่เก้าสามกระดับ
อืม อืม
อ่า ศูนย์สามกระดับนี่ศูนย์สามสามศูนย์ดับ
อืม
เก้าสามกระดับเก้าสี่กระดับนี่
อืม
เนี่ยเก้าสี่กระดับตรงตัวดับทุกตัวนี่ดับสูตรหนึ่งดับสูตรสองดับสูตรสาม
อืม
ศูนย์สองกระดับ ศูนย์สองดับแบบใดวะทีนี่ เนี่ยเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดดับแปดหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองดับสองบนล่าง ศูนย์สองดับไปแล้ว
อืม
เหลือคู่เดียวคือศูนย์สี่
อืม
อยู่ในสูตรนี้เหลือคู่เดียวคือคือศูนย์สี่
อืม อืม
แต่ว่าก็ยกมา เด่นในสูตรดับเหลืออยู่สามคู่ในตารางนี่ไม่เคยพลาดเด้
ค่ะปู
แต่ว่าเป็นบนล่างเนี่ยบนล่าง เลขเด่นรวยเหลืออยู่ศูนย์สี่เจ็ดสี่เจ็ดสาม
อืมเอาสูตรสูตรเลขเด่นเด่นรวยนี่ลูก
เนี่ยอยู่ใน สูตรดับทั้งหมดสี่สูตรห้าสูตรเหลืออยู่ในกรอบนี่ ศูนย์สี่เจ็ดสี่สามอ่าเจ็ดสามเหลืออยู่แค่นี้อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสูตรพิชิตความรวย สูตรพิชิตความรวยสูตรนี้เดินยังไม่เคยพลาดก็เหลือศูนย์สี่เม็ดเดียว
อืม
นอกนั้นก็เป็นตัวร่องแต่ว่าไผชอบอยู่ในนี่ก็เอาเด้อพี่น้องเลขดับไม่มีกองสลากไม่มีเลขดับ
ค่ะ
เป็นแต่เพียงแนวทางให้ดูเท่านั้น เพื่อเฮาสิได้เลือกตัวเน้นๆเนาะ
ค่ะปู
ผู้ใดมักในตัวใดก็เอา ทำมาเพื่อจะได้เลือกตัวเน้นๆ ก็สรุปแล้วก็เลือกมาก็สิอยู่ใน ตัวนี้ ศูนย์สี่เจ็ดสี่เจ็ดสามเหลืออยู่ใน
สาม สามคู่เน้นเนาะปูเนาะ
สามคู่
อืม
ในสูตรดับ
ค่ะ
นี่เหลือดับเหลือดับแค่สามคู่นี่ศูนย์สี่เจ็ดสี่เจ็ดสาม
ค่ะ เน้นเน้นที่เกตสามบ่ปูคือเห็น
บ่
บ่
เจ็ดสามมันอยู่ไกลอยู่นี่
อ๋อ
อยู่ไกลกันแต่ว่าก็ เจ็ดสามนี่มาได้
อ๋อ อันนี้ปู่เลขดับบ่ค่ะ
เลขมาเลขเหลือ
เลขเด่นเลขเหลือ
เลขเหลือเลขเหลือที่
โอ้เลขเด่น
เหลือเหลือเลขดับ
บ่ดับอืม อืม
ก็ยกมาให้สามชุดอยู่
อืม
เด่นเหลือดับ ยกมาให้สามชุด อยู่ใน เด่นเหลือดับ นี่เลขอันนี้ก็ดับ ที่เหลือก็นี่สูตรเด่น ก็สิเหลืออยู่แค่สามเม็ดร่วมกับเจ็ดสามเป็นสี่ ก็จะมีสี่ศูนย์สี่หกสี่เจ็ดในสูตร
อืม
นี่มานี่ก็เพิ่มเจ็ดสามไปอีกตัวหนึ่งแค่นั้นเอง
อืม
แต่ว่าอันนี้เป็นล่างอย่างเดียวอืม
อืมล่างอย่างเดียวนะคะ
เอา บาดเบิ้งเลขประมูลมันอ่า
อืม
เลขประมูลซองห้าแสนผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
ค่ะ
ผู้ใหญ่ใจดี บนอย่างเดียวสามกับสี่มาหนึ่งตัวสายวิ่งสายออกกำลังกายสายหลุดไม่ควรพลาด
อืม
ไม่เคยพลาดจักเทียเด้แต่งวดนี้ใจดีผู้ใหญ่ใจดีเจาะมาให้ศูนย์เจ็ดสี่
อืม
เอ่อเม็ดเดียวบนตรงๆส่วน
อืม ตรงตัวเลยบ่นี่ปู
อ่าส่วนของอาจารย์ ล่างตรงๆเป็นเจ็ดสี่เม็ดเดียวคือกัน
อืม
อาจารย์ให้วิ่งเจ็ดลองสี่ล่าง อันนี้วิ่งพิชิตความรวย วิ่งพิชิตความรวยวิ่งเจ็ดลองสี่จับผู้เดียวเจ็ดสี่ล่างตรง
อืม
วิ่งบนศูนย์ลองสี่ จัดคู่เดียวศูนย์สี่
อืม
กะใกล้เคียงกันนี่ บนเม็ดเดียวของอาจารย์บนตรง
อืม
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์ หกสี่ศูนย์ เก้าสี่ศูนย์
อืมอืมแต่มันหัวขึ้นหัวลงเนาะปู่เนาะ
อ่า ก็มีเด่นในสูตรดับที่ยกมาเมื่อกี้เด่นในสูตรดับนี่สามตัว
ค่ะ
เด่นในสูตรดับนี่เจ็ดสามเจ็ดสี่ศูนย์สี่มีแค่นี้
อืม
ขันเพิ่มก็ไปก็สี่หกอีกเม็ดเดียวเนาะ
ค่ะ
นี่เด้สี่หกเลขประมูลล่าง
อืม
ชนเลขประมูลล่างสองกับสี่มาหนึ่งตัวเจาะมาสี่หก
อืม
สี่หกก็อยู่ในสูตรพิชิตความด้วยสูตรนั่นก็มีแค่สี่โต
อืม
เออประมูลค่ะ
บ่แม่นยายยายสิฝันแม่นซะบ่ยายก็ได้ตัวเดียวกันกับปู่
อ่า สรุปแล้วเลขบนอาจารย์ก็ยังมาชนศูนย์กับสี่
อืม
เอ้าสรุปแล้วเลขเลขมันก็อยู่ในนี่แล้วบ้านี่
ค่ะ
ค่ะ
บนล่างนี่ศูนย์ในในสูตรดับนี่เนาะ
ค่ะ
แม่นปู่แม่น
เด่นในสูตรดับบนล่างนี่มันก็อยู่ในนี่คือเจ็ดสามเห็นบ่นี่
อืม
เจ็ดสามเจ็ดศูนย์เจ็ดสี่
แม่นมันอยู่ในหันเบิดแล้วปู่
สี่ศูนย์เนี่ยเห็นบ่
อืม ค่ะ
เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์นี่อยู่ในนี่เบิดเลยนี่
อืม
เนี่ยศูนย์สามศูนย์สี่นี่ชน เจ็ดสามเจ็ดสี่เนี่ยชนเนี่ยชนเลขเลขเหลือดับ ก็ว่ามันห้องมาคัดแบบเน้นๆก็จะได้ออกมาแบบนี้นี่คือลาง อันนี้ลาง เอา อันนี้คือลางลางชนลางชนที่สี่เพิ่นแต่ว่าเพิ่นสี่หกอาจารย์เจ็ดสี่
อืม
อันนี้บนศูนย์เจ็ดสี่ ก็ชนที่ สี่ศูนย์อาจารย์เนาะ อ่าก็มีซ้ำนี่ แคนแคน เม็ดเดียวของอาจารย์บนสี่ศูนย์ล่างเจ็ดสี่ อันนี้ล่างสี่หกอันนี้บนเพิ่นก็เจ็ดสี่คือกันเอากับพิจารณาเอา แคนแคนเลย อ่ะมีเลขประมูลสรุปแล้วก็เหลืออยู่แค่ รวบรวมจากนี้มากก็สิเหลืออยู่ในชุดดับนี่สามสี่ตัว
อืม
รวมในชุดดับล่ะแขนลงมาอีกว่าหันนี่ เหนียวออกเลย หกนี่เป็นยังจังว่าวออกที หกดับ หกดับในสูตร เนี่ย หกดับในสูตรนี่แปดบวกแปดเป็นสิบหกดับหกลางบ่มา
อืม
เหลือแต่สี่เม็ดเดียว
อืม
สี่เม็ดเดียวก็ชนนี่ชนเจ็ดสี่
อืม
นี่ดับเบิดนี่ห้าแปดกระดับห้าเก้ากระดับ เก้าแปดกระดับนี่สองแปดกระดับห้าศูนย์ห้าแปดศูนย์แปดสี่หนึ่งสี่สามหนึ่งสามดับเบิด บนดับสอง แปดแปดนี่กระดับส้นสูตรใหญ่เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดดับแปดหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองดับสอง อ่าอันนี้เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดกระดับอีกดับแปด หนึ่งกับแปดกับห้าดับ อันนี้ดับศูนย์ล่าง ห้าบวกห้าเป็นสิบนี่ดับศูนย์ล่าง แปดบวกแปดเป็นสิบหกดับหกล่างเพราะฉะนั้นแล้วศูนย์ไปบนคือเม็ดเดียว
อืม
อันนี้อันนี้กาไพ่มักก็ชื่นชอบเก่าได้มันเป็นแค่แนวทางเขาเลือกเลขเด่นซื่อเนาะ
ค่ะ
เพิ่นจอมาให้สี่หกงวดที่แล้วเพิ่นจอให้แปดห้าห้าแปด
อืม อืม
ข้างล่างเนาะเม็ดเดียวอันนี้เพิ่นจอมาให้เม็ดเดียวเอาแต่ว่า
ค่ะ
แนวทางตามบนตามล่างของอาจารย์ ก็คือได้แขนแขนคือซ้ำนี้
ค่ะ
คือเม็ดเดียวบนเม็ดเดียวล่าง อันนี้ก็เป็นอันนี้รวบรวมมาแล้วก็ให้เบิ่งแล้วให้มักก็เอา
ค่ะ
ก็มีซ้ำนี้ ชนอยู่ชนศูนย์สี่เนาะ
ค่ะ
ชนศูนย์สี่
อืม
เพราะว่าเมื่อกี้ศูนย์สองศูนย์สามดับเบิดได้เห็นบ่ล่ะ แต่ว่าเก่าได้ใครชอบไปชื่นชอบเนาะก็เพิ่มแค่เมื่อกี้คู่
ค่ะปู
แต่ว่าอันนี้คือสรุปแบบเลขเด่นให้เม็ดเดียว
อืม คือว่าโค้งสุดท้ายเลยเนาะปูเนาะ
โค้งสุดท้ายแต่ว่าศูนย์สามศูนย์สองหรือเก้าสองเก้าสามไผมักเอาเพราะสูตรไม่เคยพลาด
ค่ะ
แต่ว่าอาจารย์สรุปให้เด่นเด่นเม็ดเดียวบนก็คือสี่ศูนย์หกสี่ศูนย์เก้าสี่ศูนย์นี่สำคัญคือเก้าสี่ศูนย์เก้าศูนย์สี่นี่ระวัง
ค่ะ
ข้างล่างเจ็ดสี่เม็ดเดียวเพราะว่าหกหกกติดดับเมื่อกี้นี่แต่ว่าก็เป็นแค่แนวทางเนาะเอากับพิจารณาเอามีซ้ำนั่นละ
อืม อืม ค่ะปู อืม
ขอให้ได้รับโชคลาภเงินทอง ได้พละหกล้านสิบสองล้านใส่วันแรงงาน
สา ธุ
สาธุปูสาธุค่ะ
เลขออกที่บางกอกคนบอกอยู่สกลให้ตัวใดก็ออกตัวนั้นละพี่น้องพิจารณาเอา
ค่ะสาธุค่ะ
บ่เคยพลาดให้เรื่อย
ค่ะ สาธุค่ะ
สาธุสาธุค่ะ
ๆรักษาสุขภาพในเด้อร่างกายแข็งแรง
ค่ะปู ค่ะปู
น้องก็สิได้เบิ่งชมกันเนาะครับ ปู่ว่าต้นเศรษฐีหรือว่าปู่กุดใหญ่เนาะครับเพิ่นก็ให้มาแล้วครับเลขเก่งเลข ล็อกเพิ่นเนาะครับพี่น้องก็ไปเสี่ยงไปฝันมึงนะครับฝันดีเก่าฝันดีกว่าถือว่าผ่านไป ครับเพิ่นก็เคยเข้าเคยถูกมาเนาะงวดที่แล้วก็ได้ วันนี้ก็มาเบิ่งมาชมกันเป็นเป็นเพียงแนวทางนะครับเด้อพงผู้เลยนำเสนอพี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมกัน ก็กราบขอบคุณขอบคุณนะครับพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องพงพารวยครับ หวังว่าสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับเอาไว้คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ครับกราบสวัสดีครับ